ห้องกันไว้เอากันไว้ดู
นั่นน่ะเจอกัน
เฮ้ยเยอะบนนู้นได้ไว้ตรงนั้นก็หล่มนะแถวนั้น
บนถนนเลย
ไว้อยู่ถนนเลย
ตะกี้คนเสื้อแดงมันจิ้มไปลึกอยู่ตรงนั้นนะ
ต้องเอาเดี๋ยวเอาไม้ใหญ่ไปก่อนใหญ่ไปก่อน
ว่าทางที่ มาทางห้างใบโห
เออทางสามไม่เอาอันเล็กไม่เอาเดี๋ยวครับเอาอันใหญ่อยู่
นี่อันนี้เฮ้ยนี่บ้านเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยทบมั้งเอาเองน้องเงินมาเลย ดักไกลมาเลย
รถติดครับรถติด
เดี๋ยวไกลครั้ง
รถติดรถติดนะครับ
ที่ไหนของก่อนล่ะ
แต่ไกลทุกกราวสมุกเนี่ย อันนี้เอารองข้างหน้าเลย
ย้อนเนี่ยปุย ย้อน
รถติดนะครับรถติด
ดารา ดารา
ดาราหัวคุย
ดารา ดาราลีเชอร์เท่าอันธพาลกลองนะ ลีเชอร์เท่าอันธพาลกลองไอ้กุ้ยบี
จะปิดท้ายรายการแล้วซะด้วย
เดี๋ยวไม่วิ่งเนี่ยเดี๋ยวเดือดร้อนรถแล้วรถไถอ่ะ
จะปิดจ็อบซะแล้วด้วย
<laughs> ไอ้ก็พายแล้วเหมือนกับเพื่อน เยอะขบวนทาง
มุดมาใต้ท้องเลยท้อง
โทรหาผมด้วยเหรอ
ฮะ
โทรหาผมด้วย
ไม่ไหน ไม่ได้โทร ผมเอารถเกียร์ลงเจ็บนู่นไปที่ปั๊มเลยของหิวไม่นั่งเลยพาออกไปกินนั่งทาง
กลับมาเลยเจอ
โอ้ยเดี๋ยวพอวิ่งมาถึงยังไม่ถึงรถเลยอยู่ป่าทาง
โทรศัพท์ก็ลืมอยู่บนรถอ่ะนะน้อง
ด่าแน่นไม่ได้
ป๊อกก็โทรเข้ามาเขา
ขับไป
ด่าแน่นมาก
บอกว่าพี่มาเลยถามมารถก็เกิดจม
ด่าละลุงหรือเปล่า
เราก็จมหน่อยเดียว
ครับกรึง นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้พามาชมวรพจน์การช่างครับจะปิดฤดูกาลนาปี 2565 เลยครับ เจ้าสุดท้ายแต่ กลายมาเป็นติดลมโอ้โห โคตรเซ็งเลย มาสองคันครับนี่ มาลมมากๆครับ
เขาอื่นก็ดีแล้วตั้งใหม่
จะปิดจ็อบแล้วด้วยเนี่ย
ดีเปล่าว่ากันนะ ของดีเปล่า ลากดูสิ ทูบหนุนเองพอแต่เองเมนไหน
เองเนี่ยนะ
30มา30เฮ้ย
ฮะ
30เฮ้ย
ดู30 อ๋อ30แล้ว30
มือลี 30นะครับ มาคนเดียว30
เด่นเลยนะ
ตัวนั้นมึงรอได้หรอ
เตะพุกสลิงเร่งเร่งទៅเลยเร่งเร่งเลย เร่งเต้า ปัญญาอ่อน
ยังครับยูทูบเบอร์มาจากบ้านไกล
สุดท้ายคุยอันนี้
คุยกล้อง
ทีมงานปัญญาอ่อน
ไอ้ห่าโอ้
โอ้ยจ้า อุ้ยลาขึ้น
กิมเมียนเอ้ยเธอเนาะ
โอ้เกณฑ์ใส่ชนบาน
อาการหนัก
เอ้ยจ้า
พูดสักทีนะ
ตัวกระทู้ใส่ชนแต่ก็ใส่ชนอัดมาไหน
เนี่ยมาสดับเองจะดื้อปรับ ใส่ชนมันบ้านะมีใบบ้าด้วย
งานอ๋อยูทูบเบอร์โมเดลเอ้ย เราเอ้ยมาแจกยูทูบเกียร์
ออดคลั่ง ไข่ตี วันนี้ครับภารกิจ กู้รถเกี่ยววรพจน์การช่าง จากลาดหลุมแก้วครับปทุมธานี
บอกนะ ใส่เยอะๆ หามันไม่ขึ้น เฮ้ยถึงหรือเปล่านะ เออเข้าไปดันไปทางไหนที่ดัน
หมดดอกก็บัดเด้อ ใครจะนำมันกับบัด แต่ป้ามันนั่นจี้ติด
เอ๊ะแต่จะชี้บอกเก็บโวยจบรับ
หนักเอาเรื่องครับเกือบถึงเครื่อง
นี่แน่จะดูดิ เนี่ย มาทางนั้น อย่ามา ทางนั้น ชุดหรอ เฮ้ยมึงจะไปอาบเยอะเยอะไม่ขึ้นหรอกนะ
เจอเลยเจอเลยเจอ ธรรมดาถ่ายที่โซ่ไหมยี่แต่ทุกบาทได้โซ่ไหม 1 2 3 1 2 3 มือเจียเลย
ไปบอกนะเจ้านายนะ
โอ้ยมัน
คนจะดึงแล้ว
คนจะดึง
ก็ดูสิคนเขาจะดึง
นาเลย
ครับ อ๋อรับรองสั้น
เฮ้ยถ่ายกล้องไปบ้านกูดิมันถ่ายหนังคลองแหงคลองแหงใต้อะ
ถ่ายแล้วนี่
ไปถ่ายเลย
ใครแสดงป๋าเหรอ
มาเรื่อยทางบ้านผมอ่ะ
คงในแห่งใต้
คลองแหงใต้แหละ
ป๋าแสดงเหรอ
ป๋าดับเหรอ
ถ่ายหนังประจำ รถเกี่ยวไอ้วุฒิยังไปถ่ายเลย
มันดังเลยโอ้ยเราคิดอยู่นี่เองนี่หว่า ดูที่ไหนดุม
อะไร
ขยับเลยพี่ขยับออกเลย
อะไรเจาะอะไรที่ลง
ยิ่งไปเหรอ
นะ
มันเป็นดินไอ้นี่ไงดิน
ทุบไปสิฮะ
ไม่ได้พุ่มเดี๋ยวก็หน้าดินขาดจม
นะ
เออ
มันไม่ใช่อันนี้แต่อันนี้ข้างล่างก็เหมือนกัน
ยิ่งจอดยิ่งลงนะ
เฮ้ยหลังไม่ได้ผมโอ้เนี่ยอันยาวเนี่ยน่ารัก
ท้ายรถมันนิ่งไปหมด
เอออันนี้น่ารัก
ค่อยออกตัวแรงก็น่าไป
อ๋อ
ได้เรา
จะปิดฤดูกาลแล้ว เจ้าสุดท้ายแล้วด้วย ปิดเฉยเลย รวมด้วยช่วยกันครับ
ไอ้เนี่ยเรื่องงานง่ายเดี๋ยวทำให้เจ้านาย
นี่
ไปบ้านนายพระนายกไป
เดี๋ยว จบไอ้
ยาว
ดักรอนี่ ดักมามูเต้มามูเต้มามูเต้ มุดคือนะ รู้แต่รู้จักแท้มูไอ้ไร เขาจะติดเขาจะไล่ตีบ้านตุ้นไปตุ้น ไอ้นั่นเราไปเชียนบ้านเลยไปเราแท็กนะ มาถ้ามันขึ้นมานะไม้นะมันติดอยู่บนแท็กนั่นนะไปอย่าเพิ่งมานะเดี๋ยวมันตัดแท็กออกก่อน โอเคเหมือนวันนั้นโอ้โหดิ้นยังเครื่องพังหมด
ออกสิ
บอกอะไรบอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนจะได้ตัดเที่ยวออกดิ้นซะหายไม้หักหมดเลย
ตายแน่ ก็ไม่รู้ว่าโลสโลขาดไปของตัวแล้ว
ไม้มันจะรีบเครื่องพังเราไม่รู้เรื่องเลย
ของตัวแล้วเชื่อเปล่าสโลขาดเลยโลว่า
โอ้
โอ้ยลูกน้องโมเทนเนี่ยเด้อ
แกโลสโลขาดไปของตัวแล้ว
เฮ้ยนี่นะมันเป็นยาให้
รู้หรือเปล่าโลสโลขาดไปของตัวแล้ว
ต่อสลิง2เส้นครับยาวมากๆ
อะไรของมันวะ
ลุ้นกันว่าจะขึ้นได้หรือไม่ได้
ภาคดีๆหน่อยสิคนภาคอ่ะ
นั่นของผมมันทะลุขาดไปสองตัวแล้ว
ป้าได้เนี่ยสิ
หายไป3 คันแล้วโลขวัญ ซื้อคันแล้ว
เอาแตงโมโลหลังที่ติดเลยเหรอ
เรื่อง
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวรวมเด้อ เอาไปหน่อยไปหน่อยไปดิ
ได้นะแกไม่ลงยังของ ได้
เชี่ย
จะปิดจ็อบอยู่แล้วเชียวดีเดียวเชียว
พัทลุงสงขลานะแกเอ้ย พัทลุงสงขลาน่ะ
วัดนาจมนาพี่เหนื่อย
แต่บ้านผมไฟยังตายเลย รักขโมยอะไรไปตายห่า
รายการเสรตะตุย รายการเสรตะมินรายการเสรข้างๆตรพอง
เมื่อปีที่แล้ว
เด้อ
รถไอ้เกี่ยวไฟลุกข้างหน้าเลยไฟช็อต
ไอ้เนี่ยเรารู้ได้เก็บตังค์ เอ๊ะคุณจะโยกว่าได้ เรามีมนองที่ดอก
เยอะទៅ3ដងហើយបងប្អូនលំបាត់
เองเฮ้ย
ดีดู ตางไอ้แค่พระบุญ
ยุ่งไว้ตรง นี่รถดึงมาแล้ว
เอาไปตีบ้านอาเตอร์มัด ไปบ้าน
วีกอดคันเวีย ตีมันกินติ้งเจ็บหมดตัว
นี่แต่
ป๋าฟังนกหวีดเด้อ เร่งเครื่องแล้วฟังนกหวีดผมเด้อฟังเงี้ยแบบ เนี่ยป๋าขึ้นมาเลยเด้อ ถ้าได้ยินถ้าได้ยินได้ยินได้ยิน เลย
ดูมือ มาถึงเครื่องแล้ว2คัน อุ้ย ขึ้นได้ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เกี่ยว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 หน่อย
โอ้พบแล้วละการดาแทน
ร้องเพลงตีด
ต้องร้องเพลงอย่างนี้กี่ต้องสาว
ร้องเพลงตีด
เปิดเพลงส้นตีนอะไรไม่เข้าหู
เชียร์ยับ
สะใจไหมน้อง เธอท้องเพราะพี่ เหมือนยังมึงก็เปิดเพลงอะไรรู้ เปิดเพลงฟังไม่รู้เรื่อง
เก็บโซ่ด้วย
โอเคครับ
พบแล้วละการดาแทนม้วนพัทลุง
การกู้ เป็นอันที่สำเร็จผล
แย่
ฝากกดไลค์
รู้ปักเขอีเมแม่
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ม้วนให้ดีอีอันเล็กได้เด็กไปเยอะ